This is Pathum, we are Bangkok Glass, we come to cheer B G B G F C.
เมื่อช่วงเช้าวันศุกร์ที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ผ่านมาทีมเสือรังสิตรังสิต เอฟ ซี ได้ลงฝึกซ้อมเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนจะลงแข่งขันฟุตบอล เอ เอส ลีกภูมิภาคดิวิชั่นสองโซนกรุงเทพและภาคกลางพบทีมศุลกากรยูไนเต็ดในวันอาทิตย์ที่ สิบหก มีนาคมนี้ ที่สนามมหาวิทยาลัยราชมงคลธัญบุรีคลองหก ในเวลา สิบหก นาฬิกา ซึ่งทางโยชิอากิ มารุยาม่าเฮดโค้ชของทีมได้เผยว่าสภาพทีมและความมุ่งมั่นของนักเตะในทีมถือว่าดีมาก หลังจากสามารถเก็บชัยชนะนัดแรกของฤดูกาลได้ในเกมที่ผ่านมาพร้อมตั้งเป้าต่อยอดผลการแข่งขันที่ดีในเกมสุดสัปดาห์นี้ให้ได้
This is Pathum, we are Bangkok Glass, we come to cheer B G B G F C. This is Pathum, we are Bangkok Glass, we come to cheer B G B G F C.